วางดอกไม้จันทน์ ต่อจาก คณะสงฆ์นะครับ ครับสำหรับเพื่อนปกสศูนย์แปดนะครับ ร่วมถ่ายรูปก่อนนะครับถึงเดินทางกลับ ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ เพื่อนปกสศูนย์แปดนะครับ นัดกันถ่ายรูป นะครับด้าน หน้าบันไดเมรุนะครับ สำหรับในของชำร่วยนะครับจะมีฉลาก จะมีฉลากนะครับ กาลพฤกษ์ ฉลากท่านเปิดดูนะครับถ้า อาจจะมีรางวัลและเป็นเป็นเงินนะครับก็มาขึ้นได้นะครับกับฝ่ายบัญชี นะครับตรง ประชาสัมพันธ์นะครับ มาขึ้นเงินได้นะครับ เปิดดูฉลากก่อนนะครับ เพื่อมีรางวัล ครับสำหรับการ จัดงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อนพประสิทธิ์กาเมืองใน วันนี้สำเร็จ ลงด้วยความเรียบร้อยด้วยดี เนื่องจากได้รับความร่วมมือร่วมใจจากท่านผู้มีเกียรติ ลูกหลานญาติสนิทมิตรสหาย ทั้งบ้านใกล้บ้านไกล ซึ่งต่างเดินทางมา